สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOPช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับและในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงมิยอนหนึ่งในสมาชิกจาก (G)I-DLE นะครับที่ในตอนนี้นั้นได้มีข่าวออกมาแล้วว่ากำลังอยู่ในช่วงเตรียมตัวที่จะเดบิวต์โซโล่อยู่นะครับในตอนนี้เองนะครับทางสื่อของประเทศเกาหลีนั้นได้มีการประกาศข่าวออกมาเกี่ยวกับการเดบิวต์โซโล่จากหนึ่งในสมาชิกของ (G)I-DLE นั่นก็คือมิยอนนั่นเองนะครับ โดยในรายงานของข่าวนั้นระบุเอาไว้ว่าอัลบั้มเดี่ยวของมิยอนจะได้มีการปล่อยออกมาให้แฟนๆนั้นได้รับชมแล้วก็ได้รับฟังกันพร้อมกับได้อุดหนุนอัลบั้มเดี่ยวโซโล่ครั้งนี้ของมิยอนในช่วงปลายเดือนเมษายนที่ใกล้จะถึงนี้นะครับ และการเดบิวต์โซโล่ครั้งนี้ของมิยอนนั้นเนี่ยก็เป็นการเดบิวต์ในฐานะศิลปินเดี่ยวของเธอหลังจากที่ได้มีการเดบิวต์เป็นหนึ่งในสมาชิกจาก (G)I-DLE มาด้วยระยะเวลาทั้งหมดเนี่ยประมาณ 4 ปี ครั้งนี้ก็เป็นการลุยเดี่ยวเป็นการโชว์เดี่ยวครั้งแรกของมิยอนเลย หลังจากที่ในก่อนหน้านี้ก็ได้มีการออกไปรับงานเดี่ยวนะครับ อย่างเช่นงาน MC ที่เธอนั้นเนี่ยก็ได้รับคำชื่นชมมากมายเลยจากแฟนๆ แล้วก็ผู้ชมที่ติดตามรายการอยู่ว่าเธอนั้นเนี่ยสามารถทำหน้าที่ MC ได้ดีมากๆ เป็นการพูดที่ชัดถ้อยชัดคำแล้วก็สามารถดำเนินรายการได้อย่างน่าสนใจนะครับ อัลบั้มโซโล่ครั้งนี้ของมิยอนนั้นก็จะต้องถูกจับตามองเป็นอย่างมากเลยทั้งจากแฟนคลับเหล่าเนเวอร์แลนด์แล้วก็แฟนๆที่ติดตามมิยอนมาในผลงานเดี่ยวต่างๆของเธอ เพราะนอกจากมิยอนจะมีผลงานเดี่ยวทั้ง MC นะครับแล้วก็ยังเคยมีส่วนร่วมในการร้องเพลงประกอบซีรีส์ต่างๆ แล้วเนี่ยมิยอนนั้นก็ยังถือว่าเป็น member ที่มีตำแหน่งร้องนำในวงนะครับนั่นก็คือ main vocal ของ (G)I-DLE นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยการเดบิวต์โซโล่ของเธอในครั้งนี้แฟนๆก็คงจะตื่นเต้นกันไม่น้อยเลยนะครับเพราะว่าเพลงนั้นเนี่ยจะต้องปังมากแน่นอน แต่ในตอนนี้นั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการยืนยันออกมาจากทาง Cube Entertainment ที่เป็นค่ายต้นสังกัดของ (G)I-DLE แล้วก็มิยอนนะครับว่าการเดบิวต์โซโล่ครั้งนี้ของมิยอนนั้นจะปักวันเป็นวันไหน และคอนเซปต์ของการเดบิวต์นั้นจะเป็นคอนเซปต์ยังไงนะครับเพลงเดบิวต์จะเป็นเพลงช้าหรือว่าเป็นเพลงเร็ว จะเป็นเพลงคอนเซปต์ที่โชว์พลังเสียงของมิยอนหรือว่าจะเป็นเพลงแนวไหนเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการปล่อยรายละเอียดหรือว่าข้อมูลเพิ่มเติมใดๆออกมาเลยนะครับมีเพียงแค่การรายงานจากสำนักข่าวเท่านั้นว่ามิยอนนั้นเธอกำลังจะเตรียมตัวเพื่อที่จะเดบิวต์ในฐานะของศิลปินเดี่ยวจาก (G)I-DLE นั่นเอง ยังไงก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าผลงานเดี่ยวครั้งนี้ของมิยอนกับการเดบิวต์โซโล่ของเธอจะเป็นยังไงกันบ้างจะมาในคอนเซปต์ไหนจะเป็นเพลงยังไงนะครับและการเดบิวต์โซโล่ครั้งนี้ของมิยอนนั้นเนี่ยจะได้รับการตอบรับที่ดีขนาดไหนยังไงก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับเพราะว่าในตอนนี้นะครับ (G)I-DLE นั้นก็ได้รับการยอมรับอย่างมากเลยในเกาหลี และเพลง TOMBOY นั้นเนี่ยก็ยังเป็นเพลงที่ฮอตฮิตแล้วก็นิยมกันมากๆเลยในตอนนี้นะครับกระแสของวงนั้นเนี่ยกำลังพุ่งขึ้นเรื่อยๆเลยมิยอนนะถ้าหากเธอเดบิวต์โซโล่ตอนนี้นั้นแน่นอนเลยว่าจะต้องมีคนเนี่ยรอคอยเป็นจำนวนมาก และที่สำคัญนะครับแฟนๆแล้วก็คนที่รัก (G)I-DLE เนี่ยจะต้องคอย support แล้วก็พร้อมที่จะเปย์อัลบั้มนี้ของมิยอนกันอย่างมากมายแน่นอนก็หวังว่า Cube Entertainment นั้นเนี่ยจะไม่ขาดตลาดกับการผลิตอัลบั้มอีกนะครับเพราะว่าถ้าหากการเดบิวต์ครั้งนี้ของมิยอนนั้นมีคนเตรียมซื้อของเตรียมซื้ออัลบั้มไว้มากมายเนี่ยและทาง Cube ยังผลิตพลาดยังผลิตช้าอีกเนี่ยแฟนๆก็คงจะกระหน่ำกันไป คอมเมนต์กันรัวๆอีกเช่นเคยนะครับยังไงก็หวังว่าทาง Cube จะทำงานกับการเดบิวต์โซโล่ครั้งนี้ของมิยอนกันอย่างดีละกันนะครับใครที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือว่าใครที่เป็นแฟนคลับของมิยอนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับใครคิดว่าการเดบิวต์โซโล่ครั้งนี้ของมิยอนนั้นเธอจะมาในรูปแบบคอนเซปต์ไหนก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับOMK KPOPแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับทุกคนและเรื่องราวต่อไปเราจะนำเอาเรื่องราวอะไรในวงการ K-pop หรือว่าจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสาวๆไอดอลมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกก็รอติดตามกันไว้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นั้นเนี่ยก็มาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับไอดอลให้ทุกคนได้รับทราบกันนะครับและนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวเป็นข่าวที่ดีมากๆเลยสำหรับ Neverland ทุกคนนะครับที่จะมีหนึ่งในสมาชิกของ (G)I-DLE ได้เดบิวต์โซโล่แล้วก็จะมีผลงานเพลงเนี่ยออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันอีกแล้วแถมยังเป็นข่าวที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะว่าปลายเดือนเมษายนนี้เองก็เหลืออีกเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นรอเวลาอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับเราก็จะได้เจอกับการเดบิวต์โซโล่ของมิยอนกันแล้วยังไงก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิยอนกันด้วยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้OMK KPOPก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับอันยอง